อืมรู้สึกไงบ้างจ๊ะ อืม อืม รู้สึกไงบ้างอืม
คุยสิ
ดูเขา มองอะไรอ่ะหนูมองอะไรอ่ะ มองเสื้อคุณแม่เหรอมีลายดอกไม้เหรออืม แล้ววันนี้น้องชาวีใส่ลายอะไรคะ ลายพี่ แรคคูนปะ พี่แรคคูนปะ อืมไม่ใส่ลายพี่แรคคูนใช่ไหม น้องชาวินชอบไหมชอบชุดไหน ชอบล่ะ ชอบมากเลย แล้วฮิปฮอปอ่ะ เอออ๋อเหรอแต่ชอบฮิปฮอปมากกว่าเหรอชุดฮิปฮอป ชุดฮิปฮอปที่ตาอูซื้อให้ <laughs> ระหว่างชุดนี้กับชุดฮิปฮอปที่ตาอูซื้อให้ชอบอันไหนคะ ชอบอันไหนมากกว่ากัน ชอบอันไหนมากกว่ากัน ชอบทั้งสองตัวเหรอ จริงเหรอ อืมหน้าปากจะพูดอะไรอะคะ <laughs> อืม เออจริงสิ <laughs> เสียงดังจัง เก่งมากเลยน้องชวินเก่งมากเลย อืม <laughs> เหรอ เล่าให้แม่ฟังสนุกใช่ไหม เรียกว่าอยากมานอนโรงแรมอีกใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะ อืมหายายมองหายาย คุยกับแม่แล้วก็อยากหันไปคุยกับยายบ้างอืม
ใช่ไหมลูก นะชาวิน ชาวินเป็นดาราหน้ากล้องเหรอลูกเห็นกล้องแล้วมองจ้องจะ
<laughs> มองจ้อง
ฮะ
อืม
เอ๊ะ
อื ม
คุยต่อสิคุยต่อดิคุยอะไรกับคุณแม่อยู่ครับ
เคยอะไรกันไง
ฮะ
เคยอะไรกันค้างไว้
คุยคุณแม่ คุยอะไรคุณแม่ครับ ฮะ เอาเอาเลยเอาจามเข้าไป
อ่า
ใช่ไหม
อืม
จามแล้วเหรอลูก
อืมอืมอืม
ฮะ
อืมแล้วคืออารมณ์ดีเพราะว่าน่าจะหายเป็นผื่นแล้วตรงผื่นมันนิ่มขึ้นแล้ว
<laughs> ใช่ไหม
ใช่ไหม
เออ
อื
เออไม่คุยแล้วเห็นกล้องเอาอีกแล้วเหมือนเดิม
ม <laughs>
เหมือนเดิมอุตส่าห์แอบถ่ายหันมา คุยหน่อยครับ
มันจะเป็นสงสัยใช่ไหมลูก
เออ
อะไรคุณยายทำอะไรอ่ะ
อะไรกันครับเหรอลูกอะไรกันครับ นิ่งเลยครับ ไปแล้วครับไม่เอาแล้วครับ